โยวัสสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Jump Assemble นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบรวมดาวอนิเมะ MOBA นะมีในส่วนของนารูโตะวันพีซดราก้อนบอลจูจูสึไคเซนเดมอนสเลเยอร์Unlock Undead นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคนดูนะลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเขาจะใต้คลิปเนาะคนดูเนาะวันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่น
An ally has been slain.
เจ้าตัวจอมันบูกันนะครับท่านผู้ชมนะโคตรหล่อโคตรตึง
Rampage.
skill นี่เป็นไงล่ะตะวีดิฮ่า
Killing spree.
สวยครับเพื่อนสวยครับเพื่อน
Shut down.
เฮ้ยบนแม่งอันนั้นกันอยู่แป๊บนึงผม warp
Your turret has been destroyed.
เอา warp ไม่ติด เฮ้ยมีงูมี่มาสนี่ ดูดดิ เอาดิ
Executed.
เอาดิ regen เลือดก่อน หนีไม่ได้หรอกถ้าโดนอย่างเงี้ยหนีไม่ได้หรอกถ้าโดนอย่างเงี้ย
Rampage.
warp กลับบ้านก่อนนะครับป้อมจะแตกมึงกันบ้านหน่อยดู โอ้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 พรุนพรุน ลงกลางไง สวย เพื่อนเฮ้ยได้อยู่
An enemy has been slain.
ตึงตึงตึง
Aced.
ดันกลางเลยดิครับที่นี่ เอ้ย วันนี้ผมมาเล่นจอมันบูโชว์น้องๆสักหน่อยนะครับโชว์วะล่ะ S yeah easy เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย ช็อตช็อต ไปถึงเวลาดันป้อมแล้วนะพวก โหล่างแม่งตุยไปแล้ว
An ally has been slain.
ดีนั้นเรามีเกาะไฟอยู่นะ มาดันเถอะตรงกลางนะ <laughs> มึงจะไปไหนกัน โอ้มาสองมามาสองมา นี่ดิ skill ไปก่อนดูดพลัง ดูดพลัง อะไรล่ะ ว้า เอา ดิ
An enemy has been slain.
ก็เอาดิ ช็อตเลย วืดวืด ตัวประกอบนะแม่งหลายตัว ว้าเปิดเกาะดิมาด้วย มึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยมึงเก่งขนาดนั้นเลยเห รอเฮ้ย
Your team has destroyed the turret.
นี่ดิ skill ไปดิ มาดิ ครับ
An enemy has been slain.
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอซาสึเกะ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอซาสึเกะ นี่ดิ
An ally has been slain.
นี่ดิเอาดิ
Double kill.
มาดิ skill หน่อย skill หน่อยโอ้น้องตามมันยังไงนี่ตามมันไม่ทันนะสวย
An enemy has been slain. Your team has destroyed the turret.
อุ้ยตัวเรามันวิ่งช้านะคนดูนะ ไม่มี skill วิ่งตามด้วยแหละเอาจริงๆอ่ะ ขนาดวิ่งไวนะนี่บวกวิ่งไวมีวิ่งบวกวิ่งไวเพิ่มแล้วนะแล้วมันเป็นตัวแท้งไม่ได้ตัวไล่ฆ่านะครับ เฮ้ยบนแม่งเดือดจัด <coughs> ดูดิ มันดันละทีมเรา
Killing spree.
Killing Spree โอ้ซาสึเกะโหดจัดเลยนะนี่ไอ้หนุ่มนี่ นี่ไอ้หนุ่มขี่เก๊กนี่ เอาว่าโอ้ล่างบวกกันนัวเลยไม่ไปดอกเด้อ ฉันจะมาดันป้อมฉันบอกให้พวกนายมาดันป้อมนายก็ไม่มากัน <laughs> 19 นาทีแล้วนะเกมนี้นานจัดอยู่นะเนี่ย เฮ้ยงูกุลมาว่ะซุนโกคูว่ะ หิวก่อนหิวก่อน เฮ้ยแม่งเอาจัดเลยนะนี่ แม่งเอาจัดเลย นี่ดิ เดี๋ยวมันจะคาเมคาเมห้าผม เดี๋ยวบอลล่างซูเปอร์ไซย่าเลยนะตัวนี้
An enemy has been slain.
ดูดตาย แฮมีลูฟี่ไอ้มีฟิเซอร์มาช่วยพอดี เฮ้ยเพื่อนเรากำลังนัวอยู่สวยเพื่อน ทำดีทำดีทำดีซาสึเกะ
Rampage.
มึงดันกลางได้ไหมวะพวกนี้ <laughs> ทำไมมันไม่เล่นดันกลางกันเลยว่ามันเอาแต่คิว
An enemy has been slain.
กันนะมึงบ้าคิวกันจังวะ ซาสึเกะบนแม่งพยายามจะดันนะครับ ผมพยายามจะวิ่งล่าง ใจเย็นพวก อาเซยอาเซยอาเซย
Unstoppable.
โอ้ ป้อมมึงตรุยนะ ผมวาร์ปกลับบ้านก่อน ไม่รู้บนมันดันไหมเฮ้ยบนยังดัน อยู่วาร์ปก่อน
Your team has destroyed the turret.
3 2 1ชุบ ไป ช็อตก่อนเลยอย่างแรก
An ally has been slain.
เฮ้ยแม่งใส่ก็มีมูมิ
An enemy has been slain. Godlike.
เอ้ยมันโหดจังวะไอเนี่ย
Legendary.
ซาสึเกะฝั่งมันเนี่ย เอาอะไรเราก็มาดิก็ได้ อยู่เปิดเกาะก่อน
Your team has destroyed the turret.
เลย เอาดิ เอาดิ เอาดิใครวัดกันด้วยหมัดดุน ดุน
Your team has destroyed the turret.
วัดกันด้วยหมัดดุนดุน วัดกันด้วยหมัดดุนดุน วัดกันด้วยหมัดดุนดุนวะ <laughs> ซาสึเกะเหรอน้องหืมซาสึเกะเหรอน้องหืมไปไหน
An ally has been slain.
ไปไหน ไปไหน โอ้ยแม่ง มุกรวยว้า <laughs> ชนะแล้วอ่ะ ตรึงเกิน บอกแล้วอย่ามามีกระแหล่มกับพี่
Victory.
<laughs> เฮ้ยโหดโหดโหด โหดจัดๆเลยนะบอกเลยจอมันบูเรานะครับ ใคร MVP วะ เฮ้ยเรา MVP นี่มา MVP เด็กครับแม่งโคตรถึกกับจอมันบูเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมแบบผมใส่ก็แบบซาสึเกะนัวๆน่ะ เป็นตัวแทงที่โหดอยู่เหมือนกันนะ แทงหรือเปล่าวะก็น่าจะแทงแหละนะมาว่าเอาจอมันบลูก่อน จอมันบลูเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใยเดี๋ยวเปลี่ยน skill สักหน่อยนะผมว่านะ เอาสเกลเอาสกอตมาดีกว่านะตัวนี้ เย่ไว้ให้แบบวิ่งไล่ซะหน่อย นะครับ very good รอบนี้ไต่แรงนะคนดู ไต่แรงตึงๆไม่ดึงได้ไงอ่ะพี่ฮาฟู มาว่ามาว่ามาเห่ามาเห่ามาเห่าตกมาเห่ามาเห่ามาเห่าตอกแตก มาว่ามาว่าเฮ้ยอันนี้ไต่แรงนะคนดูประมาทไม่ได้นะครับ
5 seconds till the battle begins. Prepare to strike.
มันมีคนเล่นด้วยนะ ดูดิ
All troops deployed.
แต่ชื่อแปลกๆแบบเรานี่ใช่เลยนี่ชื่อแปลกแล้วตัวหนึ่งอันนี้ตัวสองนี่แก้ม กาโมไลนี่ เฮ้ยกาโมกิเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีคนไหมนี่ทำไมชื่อมันแบบ นี่กูไต่แรงจริงไหมนี่มันเหมือนไม่มีคนเลยวะเฮ้ย เอาดีๆพี่ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยนี่คนแน่นอน ตรงกลางนี่คน อันนี้ไม่น่าจะใช่คน แม่งบวกเลยว่านี่เลยเอาดิ เอาดิ เอาดิโอ้โอ้โอ้โหดจัดโหดจัดเลย ซุนโกคูร่างดราก้อนบอลธรรมดาแม่งโหดจังวะ What the heck เฮ้ย เฮ้ยเอาดิเอาดิ ไปไปลุยฮะ อุ้ย ไอ้นี่มันหิวจังวะคนดูแม่งเอ้ยมึงเอาไงกูวะ ซุนโกคู ฮะจะเอายังไงกันเนาะกินถั่วหน่อยละกันนี่กินถั่วแอสเอ้ยถั่วเซียนไม่เรียนมานี่ skill ไปก่อน เน้นฟาร์มไม่เน้นฟรีเฮ้ยเฮ้ย อะไรเรา ดูสักหน่อยนี่เอาดิเอาดิ
First blood.
เอาดิ ช็อตก่อนช็อตก่อนมึงหนีก่อนเถอะว่ะจริงๆเดี๋ยวตาย
An enemy has been slain.
หนีหนีอิชิดะอิชิดะอิชิดะทำอะไร อ้าว เอาดิ regen ก่อน อ้าวมันเอ้ยไอ้เหี้ยโง่โง่ตายตายโอ้โหยเกือบไปแล้วนะน่ะ ทำไมพี่โง่จังวะ พี่โง่เกินไปหรือเปล่าพี่ไปทางนั้นฮะ
An ally has been slain.
โอ้มันไปเอาเลือดมาว่ะแป๊บนึงเรายืนอยู่ไกลรอรีเลือดก่อน รอมันเข้ามาคนดู มาดิมาดิ อ้าวอ้าวมีตุ๋ยมีตุ๋ย สาวสาวโดนกูตุ๋ย เอาดิเอาดิ
An ally has been slain.
แอส เลย แอสเลยเอาว่าเอาว่า โอ้มีงูมีตรงกลางโหดจังนะ ช็อต
An enemy has been slain.
อะไรครับ น้อง เอาตัวมาตัวมันแปลงร่างอยู่แปลงร่างอยู่เฮ้ยกลางเราตายเหรอใจเย็นเพื่อน
An enemy has been slain.
มีคนมารอหลอยเรานะโหโหดจังว่าเมงูมีแม่งโหดจัดเลยนะเนี่ย ลงแรงนะคนดูไม่มีพวกดิกกระโปกนะบอกให้ลงแรงนี่ กำปั้นกำปั้นพี่ฆาตอสูร รอดูของแล้วก่อนนะครับ ลงไอ้นี่ไฟยิงเบิร์นกันโอ้โอ้โอ้เจ็บ เจ็บอยู่นะนาย นี่ดิใส่ กำปั้นก่อนเลยเอาดิ เอาดิเอาดิ มาดิ ก็มาดิอ้าวเจ็บมันอะ เจ็บมันอะนี่ดิ ดูด ดูดช้าไปหน่อย เอ้ยมีงูมีกลางแม่งโหดอยู่นะนี่ เปิดเงาสวนไหมน่ะ
An enemy has been slain.
โอ้เรียบร้อยครับ
An ally has been slain.
ดูดครับดูดไม่ถึง อะไรแล้วมีสตันเว้ย มาดิ ก็มาดินี่ดิก็มาดิ อ้าวช็อตตะหน่อย
An enemy has been slain.
ดูดไม่ถึงอีกแล้ว skill ใกล้โพด บนระบวกกันเดือดจัดอะ
Killing spree.
เชดเอามาเว้ย
An enemy has been slain.
เนี่ย มันเนซึโกะฝั่งมันทำไมมันซ่าจังวะคนดูมันตายรัวๆเนซึโกะฝั่งมันเนี่ย นี่กูช็อตก่อนเลย อะไรล่ะอะไรล่ะโว้ยโว้ยโว้ยเอาดิเอาดิซ่าซ่า ซ่าเหรอพี่ ช็อตเลยดิ ต่อย ต่อยสักทีหนึ่งดู นี่เลยครับ stunner ดักคิ้วหน่อยเฮ้ย เฮ้ยพี่ ช็อตเลย นี่ดิ
An enemy has been slain.
โอ้ อุ้ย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 แม่งสิกหมามา
An ally has been slain.
พอดี ตัวนี้สกูก่อน
Executed.
เอาตัว
An enemy has been slain.
สวย
Rampage.
เฮ้ยตึงจัดอันนี้สกูเนี่ย เป็นงานอยู่นะน้องเนี่ย พี่ไม่ถนัดเนี่ยหนูทำเองหรือเปล่า <laughs> พี่ไม่ถนัดหนูทำเองพี่ระบองเบลแต่วันเลง พี่ไม่เข้าใจเดสกาดิ เว้ยจอมันบูตรึงจัดอะคนดูพี่ไม่อยากจะมูตอนไหนหรอก มันโหดจริงนะคนดูถ้าคนเล่นเป็นเนี่ย ผมพยายามออกของที่แบบว่าให้มันแบบทำ damage ได้หน่อยแต่มันเหมาะสำหรับการเล่นถึกอยู่แล้วมันเป็นสายแทงนะครับ
An ally has been slain.
คนดู ลากออกมากระทืบก่อน
Your turret has been destroyed.
เฮ้ย โอ้โหแม่งตี ดันป้อมก่อนแหละตอนนี้
An ally has been slain.
มาว่า มันจะเอาคนดูมันจะเอา ช็อตเลยดิ
Shut down!
มาดิดูด เฮ้ยบวกกันเดือดจังวะบนเนี่ยตรงกลางเราแม่งชิวยืนชิว นี่ดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิอ้าวจะตายนั่นน่ะ งูกุลกู จุกงูกุลกูจะตายนั่นน่ะนี่ดิ
An ally has been slain.
เป็นไงล่ะล่วง
Killing spree.
แอสเอ้ยแอสเอ้ยแอสเอ้ย
Killing spree.
ไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอกตรงนู้นคนดูนะรอก่อนใจเย็น defense อันนี้แล้วกัน เฮ้ยเราลงเกาะก่อนดีไหมวะ
An enemy has been slain.
physical ดีมัน movement speed นี่อันนี้นี่
Double kill.
เฮ้ยเอาว่า
Killing spree.
บวกกันนัวจังวะตรงนี้
Shut down!
shut down
Your team has destroyed the turret.
วะวะวะเจ็บเจ็บเจ็บ ดันป้อม เมียฉันต้องได้เงินจากป้อม เอา ตัว
Your team has destroyed the turret.
โคตรล่อโคตรตรึง มันมาอีกแล้ว ไอ้นี่มันใจมันเอาจังวะ เป็นกลวยเลยเนี่ย เอาดิ เอาดิ เฮ้ย เอาดิ ใส่กันเลยนัวๆเลยน้อง นัวๆเลยน้อง หนีอีกแล้วไอ้สัตว์ กูกำลังจะได้โชว์เทพเลย เฮ้ย เอาว่ะ ดูด
An enemy has been slain.
ช็อต นี่เก็บคิวตรงนี้ก่อน ป้อมเลยดิเรา โอ้ยเมื่อกี้ลืมอัพอันตีแม่ง ป้อม ยาวๆฮะ อีเซยเอเซย ทางนะป้อมมันนี่
An ally has been slain.
ถ้าเนซึโกะมาช่วยเราดันป้อมป่านนี้เกมไปแล้วเกมใกล้จบแล้วนี่คุณดูนะ
Double kill. An enemy has been slain.
โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม
Your turret has been destroyed.
Jump Assemble นะครับ MOBA รวมอนิเมะดัง นะท่านผู้ชมนะ
Your team has destroyed the turret.
ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำยายใต้คลิปไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัว
An enemy has been slain.
ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง